ผมจะเดินรถขุดสานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี Super A C เอ้ยไม่มีนี่หว่า นะครับผมเดี๋ยวจะเดินเอานะครับคุณผู้ชมเดินไปขุดร่องให้ลูกค้า ฝั่งนู้นก่อนนะครับเท่าแก่บอกว่ารถย้าย ไม่ไม่ไม่มา เดินไปเลยไอ้หนุ่มไปเลยน้องเดินไปเลยเขาบอกอย่างนั้นไปดูครับพ่อ แม่นี่ผมต้องเดินมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห อ๋อเท่าแก่บอกว่า มันคือมันไม่ไกลไงไอ้หนูมัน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 ไม่ไกลก็เลยแบบว่าเดินเอาเดินมาตรงนี้ แล้วก็นี่นี่ผมจะขุดตรงนี้นี่ผมจะขุดตรงนี้ ก็ไม่รู้ลัดป่าตรงนี้ได้หรือเปล่านะน่าจะได้อยู่มั้ง มันจะเข้ามายังไงวะเนี่ยโอ้ ตรงนี้เข้าได้ปะเนี่ย อาจจะอาจจะได้นะ ถ้าไม่ได้ก็อ้อมโอ้โหอ้อมไหนวะเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็ออกมารางรถไฟเลยเหรอ <laughs> รางรถไฟมานี่เลยโอ้โหมา โอ้ไกลเหมือนกันนะไม่ไม่ไกลหรอก มาไม่ไกลหรอกคุณผู้ชม เดินเอานะผม เดินครับเดินเดินเดินเท่าแก่บอกให้เดินนะครับผม ไปดิ ไปบอกบอกว่าให้ไปอ่า ขุดร่องให้ลูกค้าก่อนนะครับผม มีงานเข้ามานะครับ ขุดร่องให้ลูกค้าก่อนไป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  เดินยากมากเลยอ่ะ ที่ผมกดเดินอยู่นะเนี่ยโอ้ มันติดนู่นติดนั่นติดนี่อ่ะติดตรงไหนแล้วมาติดตรงตูด นะครับผมเดินไปเดินไปโนมเดินไปเดินไปแล้วครับผมเดินไปแล้วครับผม ชิวๆสบายสบายครับผม สานี่ครับสาเด้ไม่ได้ถ่ายนานมากครับผมถ่ายล่าสุดก็สองหนึ่งห้านะครับผม ไอ้สองร้อยซีไม่ได้ถ่ายเอ้ยนี่มันสองศูนย์ห้านี่หว่าไม่ใช่สองร้อยซีเอ้าผมพูดสองร้อยซีมาตลอดแล้วเนี่ย เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ อ่าไปแล้วครับไปละ เอส วาย สองร้อย ซี มันต้องเป็นสองร้อย ซี ดิ นี่ครับสองศูนย์ห้า เดี๋ยวเดินไปขุดร่องให้ลูกค้านะครับคุณผู้ชมครับนะ ขุดร่องลูกค้าก่อนนะครับผม แตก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 เดินไปครับเดินไป เดินไปครับเดินไปเดินไป อันนี้ขออนุญาตเหยียบนะครับขออนุญาตเหยียบนิดนึงนะครับขออนุญาตเหยียบปูนนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเหยียบนะครับเหยียบข้างเดียวนะครับเหยียบข้างเดียว เหยียบข้างเดียวนะครับ รอรถก่อนคุณผู้ชม โอ้ฝั่งนู้นมีรถไฟด้วย ขออนุญาตข้ามนะครับขออนุญาตข้าม ขออนุญาตข้ามนะครับ เฮ้ย บ้าข้ามมาตรงนี้ไม่ได้มันคลอง มัน <laughs> ต้องข้ามสะพาน <laughs> โอ้ มันคลองแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว ถอยดิลูกพี่มันคลองมันคลอง ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน โอ้เดินครับเดิน ใจเย็นใจเย็นอย่าชนตูดอย่าชนตูด โอ้นี่มันมองไม่ได้เลยนี่หว่าถ้ามุมนี้ อย่าชนตูดลูกพี่อย่าชนตูดโอ้โหเอาผมซูมก่อนนะ ครับเดินครับผมเดินเดินยาวๆครับเดินยาวๆบอกได้เลย <laughs> ไม่มีรถมาย้ายก็ต้องเดินเอานะครับผม เดินเองนักเลงพอ โอ้เราคล่อมเลนเลยนี่หว่า เดินกันเลนเดียวพอพี่ เดี๋ยวเขาจะด่าแม่เอาพี่ เดินเลนเดียวพอพี่เออ นะครับผมเขาจะด่าแม่เอาซวยอีก นะครับเดินครับเดินเดินแล้วครับเดินเลย เออตามจริงเราข้ามมาตรงนี้ก็ได้นะข้ามคลองนู้นคลองนู้นจะเป็นคลองตื้นนะครับ นี่เราต้องเลี้ยวตรงนี้ ต้องเลี้ยวตรงนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นรอยแบบนี้เลยนะครับ ว้าว โอ้ก้อนหินอย่างเยอะเลยอ่ะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่ลัดมาตรงนี้เราต้องอ้อมอ่ะ ต้องอ้อมเลยนะครับ โอ้ยลำบากเหยียบหินด้วยเออ เอา หินนี่ตกแข็งมากนะครับ แข็งตะเปาะไงคุณผู้ชม เหล็กนี่แข็งแต่แข็งเหนียวนะครับ โอ้ เดินลุยป่าลุยดงมาเลยไป เนี่ยผมว่าจะขึ้นไปทางเนี้ยไม่รู้ได้เปล่า เอารถเอาไปเคลียร์ลิงก่อนไหม โอ้โหเดินลุยป่าเลย เนี่ย เดินลอดวันนี้ไม่รู้ได้เปล่านะครับ อันนี้มันทะลุปะเนี่ยอาจจะได้นะเนี่ย ได้ปะ โอ้มันติดต้นไม้ต้นนี้แหละถ้าถ้าจะไม่ได้ก็ต้นไม้ต้นเล็กๆต้นนี้แหละ ผมไม่ได้ว่ะ จะไม่ได้ได้ไงความพยายามอยู่ที่ไหน หืม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นล่ะเอา จะไม่ได้ได้ไงเอา เอาอย่าซูมดิโอ้โห โอ้เดินไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเดินได้แล้วเดินได้แล้วโอ้โอ้หลุดแล้ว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  โอ้เดิน เดินมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห เดินทะลุมาอย่างนี้แหละเอา แวบมาอย่างนี้เลย <laughs> เอาค่อยๆมาค่อยๆมา เอาโอ้นี่เลื่อนไม่ได้เลยนี่หว่าต้องอันนี้อย่างเดียว ค่อยมาค่อยๆมาเบาๆเบาๆ หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับผม โอ้เดินแบบ เดินมาอย่างนี้เลยฮะ ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ทางแคบมากนะครับ นี่ร่องตรงนี้ที่เราจะขุดเนี่ย เมื่อก่อนผมเคยใช้แคทนะครับผม อุ้ยแคบมากเลยว่ะ อย่างแคบอะดูต้องสายไฟทั้งต้นไม้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวไปถามเจ้าของก่อนเออพ่อใหญ่บ้านใช่ไหม ตรงไหนพ่อใหญ่บ้านตรงไหน แคบมากเลยว่ะคุณผู้ชม โอ้โห แคบจัดเลยแคบจัดเลย อ๋อ โห ถนนมันแคบมากเลยนะครับ อืมแล้วทั้งต้นไม้ทั้งอะไรเนี่ยโอ้โห สุดยอด สุดจัดประหลัดบอกบอกได้เลย ตรงนี้ใช่ไหมขุดตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหร่องนี้ครับโอ้โหดูร่องน้ำดิ ตันไปหมดแล้วน่ะ โอเคนะผมขุดให้ลูกพี่ผมขุดให้มาเร็วเลยแล้วครับผม โอ้ต้องระมัดระวังนะผมคุณผู้ชม ต้องระมัดระวังต้องระมัดระวัง มันต้องเอาป้ายนี้ออกก่อนไหม โอ้นี่ก็เราใกล้เกินนะเรายืนใกล้มากเลยนะน่ะมันเอาออกไม่ได้นะเนี่ย เรายืนแบบใกล้จัดเลยอ่ะ เฮ้ยเทมันบนนี้แหละ โอ้ทำไมมัน เอาเอาเปิดประตูเลยเหรอ ทำไมมันตักได้น้อยจังวะ เออเทไปครับเทไป โอ้โหทางยังแคบเลย หาปลาใช่ไหมเนี่ยมาหาปลาไหมเนี่ย ต้นไม้เต็มเลยอ่ะคุณผู้ชม ดูดิทั้งป้ายจักอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห จักป้ายจักอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ดีดีมันไม่มีรถวิ่งนะทางตรงนี้เนาะ เป็นทางชุมชน อ่าเป็นทางชุมชน แหมผมอยากให้ construction นี่เล่นได้ลื่นๆแบบนี้จริงๆ ปึ๊บ Construction เล่นไม่ไม่ลื่นขนาดนี้นะครับ ต้องระวังสายไฟด้วยนะครับผม เครื่องกั้นก็พังนะครับเครื่องกั้นรถไฟฝั่งนู้นอะ ไม่รู้ไม่รู้รถไฟสายอะไรก็ไม่รู้ อ่า ชึบอึบอึบอึบโอ้โหแม่งตักไม่เข้ามึงขี่ อะไรครับเนี่ย ชึบเออตักมาตักมาเออนั่นแหละ ปึ๊บอ่าโอเค ขับรถขุดแล้วพอขับรถขุดในไอ้นี้เราอยากไปขับใน Construction แต่ Construction มัน lag นะผมมัน lag มันกระตุกมันค้าง มัน bug จักอะไรก็ไม่รู้ สารพัดประโยชน์ เนี่ยอยากให้ Construction มีงานแบบนี้บ้างอะ แต่ว่า Construction เขามีงานในนั่นไงสร้างสนามฟุตบอลไง <laughs> ซึ่งมันไม่มีเกมไหนมีเลยไง ไม่มีเกมไหนมีสร้างสนามฟุตบอลอ่ะ อ่าจัดไปครับจัดไป ชื่อประมาณนี้ใช่ไหมหัวหน้า อ่านี่ครับก็เป็นวิดีโอนี้ก็เป็นการเดินรถ กดซานี่มานะคุณผู้ชมครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะมุดมานี่เลยเห็นไหมเห็นรอยไหม เนี่ยรอยเดินมาเนี่ยมุดมานี่เลยนะผม แหมถ้าเป็นแบบ ถ้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะถ้าแบบ มันมีเออว่ะมันมี mod อยู่นี่ว่า mod ที่แบบว่าทำให้แบบเวลาเดินแล้วมันจะเป็นรอยอะเนาะ มันมีอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นทุกคันนะดิ นี่ครับ เออ เออเดี๋ยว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 ใส่มาใส่เอารถสายนี้เดินลุยแม่งแมปนี้ไปเลย เดี๋ยวใส่มานะครับเดี๋ยวใส่มา ประมาณนี้ครับผมสิบห้านาทีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมผู้ชมสวัสดีครับผม